ใช่ไหมคะไหล่ อ๋อไม่ใช่สิเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้เราเราติดติดท่าอะไรไหล่ติด
ไหล่ติด
เขายังนอนอยู่ อ่า ตอนเรานวดไปอ่ะพอท่าตะแคงอ่ะท่าตะแคงเอาข้างนี้ขึ้น ท่าตะแคงลูกตะแคงตะแคง
ตะแคงตะแคงก่อน
เอออ่ะเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะพอพออ่ะนอนไปนอนไปตะแคง ไหล่ติดใช่ไหมข้าง ข้างขวาตะแคงจับท่าเขาให้ดี อย่างนี้อย่างนี้อ่ะมีท่าให้เขานอนสวยๆอ่ะ พอพอท่าตะแคงปุ๊บเราแก้ เราแก้ก็คือเหมือนเหมือนเดิมจับตรงจุดตรงกลางนี้ หมุนแขน หมุน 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 หมุนกลับ หมุนกลับ นะคะอ่ะ พอเสร็จก็ค่อยๆยกแขนเขาขึ้นมา อันนี้เอออ่ะ แนวเนี้ย สำสำสำหรับการไหล่ติดเนี่ยมันสำคัญมากมันจะติดช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอ่ะมาจับดูช่วง เห็นไหมมันจะมีเห็นไหมถ้าคนไหล่ติดมันจะเจ็บนะ ตรงเนี้ยอ่ะ แค่มาจับดู เนี่ยจะเจ็บมากค่ะเจ็บมาก แล้วก็ค่อยๆขยี้เขา เนี่ย อ่ะ ค่อยๆขยี้ อืมเห็นไหมเห็นไหม ขยี้ เนี่ยเนี่ยไล่ไปให้ให้รอบเจ็บจักรจีด้วยนะ เออ อ่ะ แล้วก็ทำแล้วก็เอามาให้หมด ตรงสะบักกดให้หมด เนี่ย บอกว่าเวลาถ้าเส้นหลังตึงแค่เอาหลังให้น่วมเลย เนี่ยเอาหลังให้น่วมเลยให้เขานิ่มไปเลยเพราะว่ามันตึง
อืม
คนไหล่ติดเนี่ยบางทีเส้นนี้มันตึงมาก แล้วก็อ่ะมาเส้นหน้าด้วย เนี่ย
ใช่จริง
<laughs> แต่ถ้าถ้าถ้าเขาเป็นจริงๆเขาจะไม่จีเขาจะเจ็บ เนี่ยเราก็ค่อยขยี้
แหม
เอออ่ะอ่ะแต่นี้จะยืดยืดไหนก่อนลูก ยืดไหล่ติดเนี่ยเพราะไหล่เอ็นมันติดใช่ไหมค่อยๆยืดขึ้น จับตรงนี้ใต้ใต้ที่เมื่อกี้ที่กดอ่ะเมื่อกี้ที่กดอ่ะ อ่า แล้วก็เอามือดัน ดันขึ้น ตรงเนี้ยขอบ เนี่ยเห็นไหม ขอบเนี่ยดันขึ้นให้หมด ดันขึ้นให้หมด
เจ็บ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 
เจ็บสิเนี่ยเนี่ยดันขึ้นเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
นี่เขาเรียกอะไรคะอาจารย์ในบ้าน
ใต้จักแร้เส้น
ใต้จักรแร้
อ่าเส้นสามเหลี่ยมตั้งแต่กล้ามเนื้อหลังมาจนถึง
จัง
เนี่ยจนถึงใต้จักแร้อ่า อ่ะเอาไม้ลูกอย่าเพิ่งอ่ะ ดันขึ้น
โอ้ ย
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น นะคะอืม ก็ขยี้ คือพยายามเนี่ยใช้ตรงเนี้ย ขยี้ได้หมดนะ ให้มันคลาย อ่ะหรือ อ่ะนะ อ่ะจัดท่าเขาอย่าให้เออ เหมือนฉีกทุเรียนแต่เราสอกดันแทน ดัน ดันให้มันยืด ให้ยืดอืม อืมแล้วก็ศอกไล่ไป ไล่เส้นหลังไป เนี่ยไล่ไป บางคนตรงนี้จะแข็งเป็นลำเลยที่ถ้ามีปัญหา อืมอืมพอเสร็จอ่ะไปให้ดี อ่ะเอาแขนมาตั้งตรงนี้ อืม ถ้าท่านนวดต้นแขนหงายขึ้นอ่ะนวดขึ้นนะถ้านวดต้นแขน นวดขึ้นนะคะส่วน นวดข้อลงมาส่วนด้านล่าง นวดลงมา ไล่ไป ตรงเนี้ย ถ้าเมื่อกี้เราแก้แขนไปแล้ว ตรงนี้มันจะได้ตอนที่เรามาทำท่าเนี้ยมันยิ่งได้อีก มันจะทำให้เขายืด ยืดกว่าเดิมอีก อืม แล้วเราก็ลองมา เรามาดูได้ดึงได้ดึงนิ้วก็ได้อีกมันอาจก็อาจจะดังอีกเพราะว่าลมมันจะเดินเข้าข้ออีกสิบห้านาทีจะเดิน เนี่ยมันก็ได้ดังเห็นไหม เมื่อกี้ดังไปแล้วนี่ก็ดังใหม่ได้อีก อ่าอ่า แล้วก็ก็นวดตามสเต็ปไปขึ้นศีรษะ เหมือนกัน นวดก็นวดให้สุดขึ้นศีรษะเหมือนกันก็คือไล่ เพราะว่าท่าที่เราเรียนไปมันไม่มีท่านอนนวดหน้านวดนวดหัวใช่ไหมเราก็ใช้ท่านี้แทนเลยนวดศีรษะ มันจะถนัดกว่านี่แมวบำด้นก็กดไป ก็ไล่ไป
อืมท่านี้มีตอนท่าตะแคงค่ะ
ใช่นะ
ก่อนที่จะมาลงแขนเราจะนวดหัวก่อนจับเส้นหนึ่งเส้นสองหลังแล้วเราค่อยนวดหัวแล้วค่อยมาลงแขน
เออ เออ แต่นวดต้องนวดต้องนวดหน้าหูด้วย
อ่ะ
นวดให้รอบหู เออ แล้วก็เออ อ่ะ อ่ะพอเสร็จคว่ำก็อ่ะ ลูกค้าคว่ำคว่ำค่ะ คว่ำ
ลูกค้าหลับยังคะ คว่ำค่ะคว่ำ
ลูกค้าหลับไปแล้ว
คว่ำค่ะเอออ่ะพอท่าคว่ำปุ๊บเราก็ยังแก้ท่าคว่ำได้นะคะแก้สะบัก โดยอ่ะ พอไล่หลังมาใช่ไหมคะพอแตะหลังแล้วรู้สึกนิ่ม ก็เหมือนเดิมก็คือสะบักอ่ะ ไขว้มา พอไขว้มาเนี่ยคนถ้าผอมเนี่ยมันจะขึ้น ใส่ศอกไปเลย นะใส่ศอกไปเลย เนี่ยกระต่ายลงไปอย่างเงี้ย ดันไป ใส่ให้รอบสะบักแล้วก็ดันดัน ดันหรืออ่ะท่านี้กันนะ ถ้าถ้าลูกค้านอนแบบนี้ไม่เอานะ ให้เขานอน กลับมานั่งข้างนี้ มันไม่ขึ้นจริงๆแล้วก็เอาเอาเอาเนี้ย ขาไปมายันไว้ก็ได้ เออแล้วก็ ดึงยืดมา
จก
อืมจบ อืมแล้วก็ จบมา อืม อืม หรือ อ่ะสองข้างเลยใช่ไหม เออไขว้อย่างนี้ลูกไขว้อ่า อันนี้มันก็จะโผล่แต่นี่ แขนติดไหมเจ็บไหม เจ็บใช่ไหม เนี่ยสะบักมันไม่ขึ้น อ่ะ แล้วก็หน้า ไล่เลยอ่ะไล่ได้หมดเลยนี่ถ้าผู้ชายนะก็ถอดเสื้อหรือว่า บอกขอลงน้ำมันหน่อยนะพอลงน้ำมันแล้วก็รีดเลย รีดรอบสะบักเนี่ยรีดรีดรีดให้กล้ามเนื้อมันคลาย เนี่ย เวลานวดสะบักเนี่ยพยายามอย่าไปกดเข้า อย่าไปกดดันเข้ามาอย่างเงี้ยเราต้องพยายามกดออกไป เนี่ยกดออกไปกล้ามเนื้อข้างในต้องกดออก กดออกกดออก อ่ะอันนี้คือสะบัก แขนสะบัก บ่าคอไหล่ไปแล้วอ่ะ อ่ะนอนหงายค่ะ คือเราแก้เนี่ยหมายถึงเรานวดไปในตัวเลยนะแล้วเราแก้ไปตามอาการเลยนะถ้าเขาบอกกับเราว่าเราเขาเป็นอะไรนะคะ อ่ะ ข้อมืออะไรละอ่ะตอนนี้คือ ข้อข้อขาเอาเข่าเข่า เข่านี่ เส้นสำคัญที่สุดของเข่าคือเส้นนี้ เส้นหน้าขา
เส้นหนึ่ง
มันจะมีกี่เส้นอ่ะสองเส้นใช่ไหม
สองเส้น
ไม่ใช่อันนี้มีสามมีสามหนึ่งสองสามหนึ่งก็คือเริ่มจากนี้ชิดขอบหน้าแข้งขึ้นไปถึง นี่เลย นี่เส้นข้างนะถึงข้อสะโพกคือเส้นหนึ่งเส้นที่สองก็คือนับมาสองนิ้ว
ค่ะ ตรงตาตุ่ม
ก็เหมือนกันขึ้นไปขึ้นไปต่อขึ้นไปถึงนี่
เส้นสาม
เส้นที่สามก็ต้องงัดใช่ไหมงัดเออ
เอ็นร้อยหวาย
อย่าไม่เส้นยังไม่ถึงยังไม่เส้นสามเลยหวายอันนี้เส้นแค่แค่เส้นข้าง
เส้นข้าง
เส้นเส้นขาหน้าเส้นข้างนะคะสามเส้น ถึงกันหมด อ่าแล้วก็ ไอ้เส้นหลังนั่นคือข้างหลังไหนใบที่ครูจะให้ ที่ครูจะให้ไอ้นั่นไปไหนอะที่ให้จะให้ถ่ายอะลูก
คุณพูด แจ้ลุกขึ้นไปเอามันในหนังสือพี่อ่ะ
ไปดูมาดิ เอามาเอามาดู
เออ ในหนังสือเห็นไหม หนังสือพี่เอา
เห็นไหม หนึ่งสองสาม
อ่า
เห็นไหม
ค่ะ
หนึ่งสองสามอันนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลย นะคะ ส่วนเส้นหลัง เส้นหลัง หานอนคว่ำทีนอนคว่ำเดี๋ยวจะดูให้ดูเส้นก่อนนอนคว่ำลูก เส้นหลังเส้นหนึ่งก็คือจากเอ็นร้อยหวายขึ้นมาถึงก้นย้อย นะคะอันนี้คือเส้นหลังและส่วนเส้นเส้นข้างหน้าก็เหมือนกับเส้นเมื่อกี้แหละ นะเพียงแต่เราพลิกขึ้นมาแล้วเราก็นวดแต่เส้นหลังเนี่ยเนี่ยอันนี้สำคัญ
เอ็นร้อยหวาย
ใช่จากเอ็นร้อยหวายขึ้นมาเขาเรียกเส้นหนึ่งหลังเนี่ยสำคัญมากทั้งตั้งแก้เข่าเอ้แก้เข่าแก้หลังต้องใช้เส้นนี้นะอ่ะนอนหงายใหม่ลูกนอนหงายใหม่ อ่ะ อย่างเดียวอ่ะนอนหงาย ถ้าถ้าลูกค้าปวดเข่าใช่ไหมคะเริ่มก่อน ถ้าเป็นการแก้หนูก็นวดไปแหละตาม step นะยังไม่ต้องไปแก้อาการเขาแบบโดยตรงคือตอนนี้ที่ครูสอนก็คือหมายถึงนวดไปแล้วแก้ไปแล้วก็หนูก็นวดเส้นข้างเส้นหนึ่งไปแต่สำคัญที่สุดคือเส้นเส้นหน้าแข้งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรานั่ง เส้นศอก นะ ศอก ศอกลงเส้นหนึ่ง ใช้ศอกปลายศอกน่ะ ลงเส้นหนึ่งเลย มันไม่ขึ้นถ้าถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เราต้องเอียงเอ็นเขาหน่อยให้เส้นมันขึ้นนะคะก็ลง อืมเนี่ย ได้ลงมา ได้ลงได้ขึ้นเนี่ยได้ นะ อืมสักสองสามเที่ยว อ่า สมมติสามเที่ยวแล้ว ก็มาไล่เส้นสองกันกด กด กด เอาให้น่วมเอาให้นิ่ม งัด งัดงัดเส้นสามงัด นะคะอ่ะพอมาขึ้นต้นขา พอมาขึ้นต้นขาปุ๊บเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งบางคนตัวใหญ่มือไม่ไหวหรอก ศอกเลยค่ะ กด กดนี่มันจะได้สามเส้นเลยนะกด เจ็บจะเจ็บเขาจะเจ็บเจ็บ กดไม่ไม่ไม่ออกแรงนะกดให้ดูเฉยๆกดแล้วก็ดันขึ้น แต่ถ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมือถ้าเราได้มือก็มือนะเหมือนเดิมมือเหมือนที่เราเรียนนั่นแหละอ่ะแล้วแล้วตอนนี้พอมาเส้นนี้ เอาขาก็ข้างอย่างนี้แหละ ไล่เลยไม่ต้องหลบข้างเดียวข้างเดียวก่อน ไล่ ไล่ เส้นเนี้ยถ้าเข่าตึงอ่ะมันจะเจ็บเพราะเส้นนี้มันลงเข่า อืม แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ไล่ แล้วก็แต่ถ้าเป็นครูครูจะเข้ามา นวดในเตียงใช่ไหมครูก็จะเข้ามานวดข้างใน ก็จะลายเส้น ขอบสะโพก เนี่ยมาจับดูเนี่ยเส้นขอบสะโพกเนี่ย เจ็บมากนะเจ็บแล้วก็จีด้วย
แหมกลัวเขาจับผิดนี่ไง
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้โหย
แล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่ ศอกค่อยๆขยี้ บางคนก็เจ็บบางคนก็จะกระจีแต่ขยี้ให้โดนเส้นเนี่ยขยี้ให้มันคลาย เอาไปขยี้นะคะ อ่า อ่าแล้วก็
ตะกี้จะกระจีตอนนี้ทำไมทำหน้าเจ็บอ่ะ
เจ็บสิ เจ็บมันต้องมีปัญหานะมันต้องเจ็บอยู่แล้วแหละ อ่าแล้วก็เราก็ไล่เส้น เส้นเส้นเส้นข้างในเส้นหนึ่งข้างใน เส้นหนึ่งเส้นสองข้างใน นี่ขา ใช้ศอกเนี่ยมันจะได้ได้คู่กันเลยอ่ะ มันต้องไปใช้ทีละเส้น ที่ใช้นิ้วกันเนี่ยบางคนอ่ะถ้าใช้กับเขาเราก็จะเจ็บนะเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นอุ้งมือมั่งมาเป็นศอกมั่ง ป้านอ่ะศอกป้านนะค่อยๆคลายเขา อ่า อ่าแล้วก็พอตามสเต็ปก็คือนวดตรงนี้ ได้ลงมานะคะเข่า ดึงขึ้นมาได้ไหมเบิร์ต เอออ่ะ อ่ะดูเข่านะ แก้เข่าเนี่ย มันจะมี หนึ่ง สองสาม สี่ อันนี้จุดที่หนึ่งก็คือเส้นเหนือเข่า คือที่มันมาจากเส้นเนี้ยตรงเนี้ย จุดสองข้างสะบ้า ข้างสะบ้า เข่าใน ด้านนี้ ใต้สะบ้า เขาเรียกจุดน้ำเต้าตกใต้สะบ้านะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าเออ เขาปวดเข่านะปวดด้านไหนคะเข่าด้านในสมมติเข่าด้านใน กดเลย ไล่เจ็บเจ็บเจ็บมากไล่ขึ้นมา ไล่ ให้นิ่ม นี่ รู้สึกไหมเบิร์รู้สึกไหมลูกเออเนี่ยจำจำความรู้สึกไว้นะยังไม่ได้เห็นก็ จำความรู้สึกไว้ที่ครูกด เนี่ยเข่าด้านในนะคะเข่าด้านในแล้วก็ คลายให้ทั่ว รอบเลย กดไปได้หลายๆรอบ ดันดันขึ้นไป ดันเนี่ยเส้นเข่านะเส้นเข่าเนี่ยอันนี้อ่ะมาจับดู ตรงนี้
อันนี้ใช่ไหมอาจารย์
อืมเนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยเส้นเข่าจับกดได้ลองลองกดอย่างเงี้ยลองกดอย่างครูได้ไหมลองกดขึ้นดิอ่ะลองมา เออเห็นไหมมันจะมีเส้นไหมนะ
มันดูแข็งเนาะ
เออนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็เวลานวดข้างในแล้วก็งัดขึ้นเลย งัดให้นิ่มเลย งัดให้นิ่มแล้วก็ นวดรอบเข่าแล้วก็ไล่ลงมา ไล่ลงมานะคะอ่า อันนี้เสร็จแล้ว ถ้าเป็นเข่านอก ถ้าเป็นเข่านอกจะอยู่ตรงนี้ เส้นนี้มันก็จะมาจากตรงนี้ มันจะเป็นเส้นหนึ่งนั่นแหละ
ตึงอะ
ใช่ เนี่ย ถ้าไม่ ถ้าเขาหนักจริงๆ ตัวใหญ่ กด งัดขึ้น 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 งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา ท่านี้เราสามารถใช้เป็นท่าที่เราใช้กดนั่งข้างหน้าข้างหลัง ไอ้ตรงข้างก็เรากด เรามานั่งข้างในได้ แต่อาจารย์ก็ไม่ให้เขานั่ง ไม่ได้ให้นั่งข้างใน ไม่ได้ให้นั่งหว่างขา ไม่เป็นไร อันนี้เราแก้อาการ คือเราไปตามสเต็ปแล้วเวลาไปทำงานละ คือไม่ต้องไปนั่นละ เอาไปประยุกต์เอาได้เลยนะ อืม กด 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 ให้มันคลาย ให้มันคลาย แล้วถ้า ถ้า ถ้าเส้นเข่านอกเนี่ย มันจะติดกับเส้นนี้ เส้นหนึ่ง ติดหน้าแข้ง อย่างนี้เลยค่ะ ศอก ดันขึ้น งัดขึ้น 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 งัดใหม่ สักสองสามรอบ งัดขึ้น ส่วนเส้นสองก็แล้วก็ใช้ หรือจะใช้ศอกก็ได้ ได้หมดแหละ อืม อืม พอเสร็จแล้ว อย่าลืมเวลานวด ต้องไปให้สุด เพราะนวดเส้นนี้ไม่ว่าจะนวดตอนท่าแรก หรือจะมานวดท่าที่สองท่านี้ เราต้องไล่ จุดตรงนี้ก่อนกลางใช่ไหมนะ หมุน ท่าเนี้ย นี่มันจะปลายปลายเท้า เวลาเรากดปุ๊บ มันจะจี๊ดไปปลายเท้า พอเรานวดเสร็จ เรากดข้างบนเสร็จ แล้วก็มาคลึงปลายเท้าเขา คลึง คลึงให้ทั่ว คลึงให้ทั่ว แล้วเราก็จับ แล้วก็หมุน หมุน แล้วค่อยไปดึงนิ้วเขา นะ อ่ะ อันนี้คือแก้แค่นี้ก่อน จุดนี้ นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เราก็นั่ง มานั่งข้างเขา นั่งข้างเขา นะคะ ตั้งเขาเขา เหมือนท่าอะไร เหมือนท่ากวางหนุนหลังอ่ะ เรากดตรงนี้ เรากดตรงนี้ กดช่วงเข่ากัน แล้วก็เอาขาเราเนี่ย ค่อยๆโยก โยก จากเส้นเข่าทั้งสองข้างเนี่ยนะ อ่ะ หมุน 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 อ่ะ หมุนกลับ หมุนกลับ อืม แล้วก็ อันนี้ก็คือเวลาถ้าเกิดเข่าก็ติดเลยเนี่ย พอข้อต่อมันได้ขยื่น เส้นมันได้คลาย นะคะ อ่ะ แล้วก็มาทำการเขาเรียกผลักเข่า จับพับเป็นเลขสี่ จับพับเป็นเลขสี่ปุ๊บ มือกด สองมือก็ได้แล้วเอาลูกค้าค่อยๆดันขาออกมาค่ะลูกค้าพอครูกดปุ๊บลูกค้าค่อยๆดันขาออกมา เออ ออกมาค่อยๆออกมา ออกมาออกมา อ่าอันนี้คือการขยื่นผลักเข่าอ่าเข้าไปใหม่ค่ะ อ่ะหนึ่ง แล้วก็ช่วยเข้าไปอย่างนี้อ่ะทำใหม่ค่ะ อ่า ทำสักสี่ห้ารอบก็ได้หรือสามรอบสามถึงห้ารอบก็ได้อ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บ ตอนนี้ผลักเข่าแล้วเราก็ อันนี้ผลักโดยการให้เขายืดเองอันนี้พอเรามาช่วยผลักเราก็ปุ๊บ อย่างนี้ ผลักนี้เลยนะ ค่อยๆผลักนะคะ ปุ๊บอ่ะ แล้วเราก็มากด เส้นตรงนี้ ก็คือเส้นหน้าเข่าเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อันนี้ขาเนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงพื้น มีปัญหาต้องหาหมอนมานะ หาหมอนมาลอง ไหนเอามาไหนสิลูก
จ้ะ
มีไหมอ่ะ อ่ะสมมุติเขาถ้าเรากดเนี่ยเดี๋ยวมันจะ อ่ะ นะ พอลองปุ๊บ กดเลยค่ะ อืม นี่อ่ะกด กด กดลงไปเลย แล้วก็ให้เขากระดกขา กระดก กระดก อืมกระดกเยอะ กระดกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็นับ ยี่สิบในใจ อ่ะแล้วค่อยคลายอ่ะอีกรอบนึง อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะไปยี่สิบอ่ะทีนะสามครั้ง อืม อืม อ่ะพอเสร็จปุ๊บ อันนี้คือตอนที่ที่เราแก้ถ้าเขานอนหงายใช่ไหมคะพอนอนคว่ำพอท่าถึงท่าที่เรานวดนอนคว่ำอ่ะนอนคว่ำค่ะลูกค้า อ่ะนอนคว่ำปุ๊บ พอนอนคว่ำปุ๊บ เรามาแก้ข้างหลังคือยังอยู่เข่านั่นแหละแต่เรามาแก้ข้างหลัง อันนี้ท่าแก้เข่าข้างหลังนะคะ อีกทีลูกเอามาหมอนมา ปวดจ้ะ ถ้าเกิดลูกค้าเอ้ยถ้าเกิดตัวเขาเล็กๆเนี่ยอ่า วางนะคะ จุดตรงนี้ นะคะจุดข้อพับเวลาถ้าปวดเข่าหรือว่าตรงนี้มันเคยไหม งอเข่าแล้วมันตึงอ่ะมันตึงตรงใต้น่องเนี่ยมันมันนั่งพับเพียบมันนั่งแบบนี้ไม่ได้อ่ะมันจะเจ็บข้างใต้เนี่ย ท่านี้นะ ค่อยๆกดก่อน ก่อนที่จะกดแล้วก็นวดไปก่อนนะ ถ้าให้ถ้าให้ดีขยี้นิดๆก็ดีแบบเส้นหนึ่งอ่ะก้นย้อยอ่ะ เส้นหนึ่งก้นย้อยนะคะ ไล่ไปก่อน ไล่ไปก่อน พอไล่ไปปุ๊บกด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามครั้ง อืมสามครั้งแล้วก็ เอามือเนี่ยค่อยๆทับไปที่ข้อพับเขา กดลงมา เหมือนเราดันเข้าไปเนี่ยดัน อืม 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 แล้วก็กดตรงนี้เหนือ เหนือ <laughs> เหนือนี้เหนือขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยๆกดดันพับ อืม อืมอืม เนี่ย อืม สักสองสามรอบ อืม อืม อ่ะพอเอาอันนี้ออกก็ ค่อยๆหมุน หมุน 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 ก็วอร์มไป เนี่ยอันนี้คือการแก้เข่า แล้วก็พอให้ลูกค้านอนก็ลองดูสิคะลองลูกค้าลองงอเข่าสิคะลอง อ่านอ่านนอนหงายค่ะลูกค้า นอนหงายอ่ะ ลูกค้างอเข่าแล้วก็เอาข้อมือ ยกเข่าขึ้นนะคะทั้งสองข้าง ยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะเอามือโอบเข่าไว้ อ่า มาให้ตรงๆด้วยนอนตรงๆด้วยลูกเอออ่ะ แล้วยกคอขึ้นมาค่ะแล้วเกร็งไว้นะ เออ สองสามสี่ห้าเอาลงไป อ่าอีกทีนึงอ่าให้แล้ว อ่าอ่าลงไปอีกทีนึงสักสามครั้ง อ่าประสานกันให้มัน เออ อ่าโอเคอ่ะลูกค้า อ่ะลูกค้าลองยก อ่ะยกขาขึ้นแล้วสะบัดสิคะ เออมันไงมั่งเจ็บไหมหรือดีขึ้นอะไรถามก็ได้เลย อ่ะยกขึ้นอ่ะเหยียดไป เอออ่ะเข้ามาเออเนี่ยให้เขาเช็คดูเนี่ย ถ้าเขาถ้าเราโอเคแก้ได้เขาบอกอู้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออนั่นแหละนะคะ อ่ะอันนี้คือการแก้เข่านะ ส่วนข้อเท้าข้อเท้า ข้อเท้าแพง ข้อเท้าเคล็ด มาจากเส้นพวกนี้เหมือนกัน นวดนะนวดเหมือนที่เราเรียนอะนวดไปเลยไล่เส้นเส้นตรงนี้สำคัญที่สุดสามเส้นเนี่ย หน้าแข้งเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเนี่ย นวดให้เยอะๆนวดให้เยอะๆกับเส้นเส้นสองหนึ่งสองในอ่ะนะคะเนี่ยเส้นเนี่ยนวดให้เยอะพอนวดเยอะๆแล้วพอมาถึงข้อเท้าเนี่ย เราก็หมุนครับหมุน หมุน แล้วก็ไล่นิ้วไล่ให้หมดเหมือนที่เราเรียนนั่นแหละไอ้ข้อเท้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่าถ้าเจ็บข้างหลังบอกเจ็บตรงไหนเราก็เน้นเขาเน้นเขา นะ เน้นเขา อ่ะงอ นะคะงอ อันนี้เราก็มากด มันจะมีประตูลมใต้ตะตุ่มเนี่ยเราจะเรียกประตูลมข้อเท้า กด ก็จับนวดรอบอย่างนี้ รอบส้น เนี่ย ไล่เส้นมาเนี่ย ข้างข้างเอ็นร้อยหวายไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา ไล่ทั่ว คือพอพอเรารู้ว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนมั่งมันตรงไหนคือเส้น กดเข้าไปเลย มันจะรู้เองอ่ะมันจะกึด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 น่ะแสดงว่าเราถูกเส้นแล้วเราก็ได้ไป อ่าสมมติข้อข้อข้อเท้าเคล็ดหมายถึงว่าเหมือนข้อเท้าแพงข้อเท้าแพงเนี่ยมันจะ มีอาการคือมันจะเขาเรียกว่า จุดมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเราเดินผิดท่าหน่อยอาจจะแพงง่ายๆนะคะ ดังนั้นเวลา เราก็จะสมมติว่าเขาหายแล้วล่ะเขาหรือแพงกระทันหันอ่าแพงกระทันหันถ้าเราทำได้นะคะค่อยๆดึงยืด ยืด ยืดถ้าเราไม่กล้าดึงก็ใช้ยืดเอาแต่ถ้าเรากล้าก็ หนึ่งสองอึ๊บอย่างนี้เลย
อืม
ที่มันเคล็ดมันขัดมันก็จะออกตรงนี้แต่ถ้าไม่กล้าไม่กล้ากลัวเขาเจ็บหรืออะไรยืดเอา ยืดเอา ยืดยืดแล้วก็จับดัน ดันเข้า แล้วก็หมุนค่อยๆหมุน หมุนเหมือนเหมือนเหมือนหมุนแขนอ่ะ อืม อืม อืมอืม อันอ่าเนี่ย ไปได้ไหมทำได้กันได้ไหม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้ข้อเท้าก็มีอะไรกันหลังกับสะโพกใช่ไหม อ่าหลังอ่า